โอ้ย โอ้ย ละน้อ ลมเอ้ยคนมาล้มพันไม่เสียงดังไกลได้ยืนโก ได้ยินเสียงโบโวแม่นเสียงลำเดือส่งท้าย สิไหลลาหัง ห่างสู่คน โอ้ยสิไหลลาง ห่างสู่คน โอ้ยเด้น้อง โอ้ย ละนา เอาละบัดนี้ขออำลาตอนท้ายไข่สำนวนมนตรงคำสนดเป็นน้ำตรง สวยดำลงสืบเนื่องก็เพียงนี้สีเตาลา ลำสุดนี้เป็นตำนานนาคน้ำพญานาคสีสุดโท เริ่มกันมาพอสมควรส่วนศิลาลงไว้SBM สตูดิโอบันทึกเสียงมาให้เป็นสายทานออกจำ นาย โอ้ยนอเส้นสรรหาได้สู่หม่องไก่ไก่ก็ทั่วถึงจันบุญมีท่อปทุมราชวงศาเพิ่นสั่งสรรเพื่อพี่น้อง โอ้โหเรื่องเก่าๆโบราณเป็นตำนานของนาคินได้กันกอกมาไว้ สองพญาสิงกันย้อนน้องกระแสเกิดเขียวคุณผู้ฟังเอ้ยผิดกันย้อนความกินก็ใจมานะบ่ถือเป่าก็เลยได้ปั่นสมองเกิดสงครามอยู่แห่งห้องหนองใหญ่ในกระแส จนได้มีสัญญาณส่องพระอินทร์นอตาไทย คนเลยจัดกันให้สองพญาแยกกันอยู่สีสุดโทคู่นิสัยเลือดห่อนก็เลยได้มันอยู่คง วัดความยาวตั้งแต่ต้นจนตลอดถึงทะเล ได้ 4,880 กิโลเมตรระยะยาวไกลเยินเอิ้นว่าของสายนี้สีสุดโท ได้เนา อยู่ โอ้ยนอส่วนสุวรรณนาคนั้นได้อยู่สายแม่น้ำชื่อตรงบ่ได้คดได้โค้งเรียกว่าขนามเดิมเพราะว่ามีความจริงต่อสหายบ่เคยเลี้ยว เลยจิตใจเหนียวแน่นบ่เคยมีลักโลภหมู่บอนพญาสุวรรณนาคเนาอยู่เอิ่นว่าแม่น้ำนั้นสายนี้หักซื้อตรงวัดความยาวพอดีได้615กิโลเมตรซึ่งความยาวตามประวัติชัดเจนโนเห็นแจ้งตำลาพระเบาบ่หาเดาเว้าไปทั่ว บ่อนได้ลำบ่เพียนมีคำเตือนให้ตืมลง แม่น้ำโขงแม่น้ำนานมันมาเกี่ยวสองสหายย้อนว่าใจบ่ตรงกันต่างก็ดันไปคุณกำนี่นะสันดานบาโอ้ยมีลาขี้ย้อนความโกรธพี่น้องเอ้ยสิโทษไผกะบ่ได้เสมอดำว่าดังกาด นับตั้งแต่เมื่อนั้นบ่ได้โกทำหาได้กินปูกินหอยบ่เอาหำหาเพื่อนวันปีเดือนบ่เคยเว้า หากันเลยทั้งสอง เจียว โอ้ยนอไปอยู่คนละกำบ่มีได้ข่าวถึงหน่วยผู้ตันครึ่งหนึ่งบ่ได้โกนอหากัน ผู้ฟัง อุ้ยโอ้ยพญาอินมีองค์การตั้งแต่ข้าวปางกี มีแต่สีสุโธเจ้ายังมีน้ำพ่อฝากซื้ออยู่ในคำสนดนั้นตับนั้นเรื่องหักแม่นจริงสิ่งอื่นนั้นละบุบงเห็นชัดจัดมาเป็นก่อนลำให้หำหาในตอนท้ายผู้ประพันธ์ลำใดสื่ออ่อนสีคุณดวงเด้อท่านโปรดจำเจือเห็นหนังสือเพิ่นบัญญัติได้สำนีทั้งข้าก็แต่งตามลำนี้ท่านมุนเขาสีสุโธพญานาคฝากก่อนลำในสุดนี้เมื่อนาให้โด่งดังขอให้ดังทั่วท้องในทินแดนสยามบ่อนได้ลำบ่เห็นชัดโปรดอภัยในตอนนี้ นิตยาลูกนี้อ่อนสีลำขอเอิญ สั่ง ขอเอิญ สั่ง แล้วท่านผู้ฟังลำเอ้ยความสุขขีความสุขขังขอให้มีแก่พวกเจ้า อย่ามีเศร้า แม่นเก่ามองโอ้ยแด่น้อง โอ้ย โอ้ย เคย โอ้ยละนา